สวัสดีครับ ทำโจทย์ให้โคตรคล่องกับผม Ajarn Ake นะครับ เราจะมาฝึกวิทยายุทธจี้จุดวิชาคณิตกัน ฝึกลมปราณกันทุกวันคลิปละ 1 โจทย์ถ้วนนะครับ
คลิปนี้เราจะมาหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x ลู่เข้าหา 2 กันนะครับ ฟังก์ชัน f(x) เราเป็นฟังก์ชันเงื่อนไขที่มีรอยต่อที่ 2 นะครับ ดังนั้นการพิจารณาลิมิตที่ 2 จำเป็นต้องพิจารณาทีละข้างนะครับ เราก็จะต้องหาลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวาของ 2 เพื่อดูว่ามีค่าเท่ากันหรือไม่นะครับ ดังนั้นเริ่มต้นเราก็จะมาดูลิมิตทีละข้างกันนะครับ เริ่มต้นลำดับแรกเราดูที่ลิมิตทางซ้ายของ 2 นะครับ ลิมิตเมื่อx ลู่เข้าหา 2 ทางซ้ายของ f(x) นะครับ เมื่อ x ลู่เข้าหา 2 ทางซ้าย ฟังก์ชัน f ของเราก็จะมีหน้าตาเท่ากับเงื่อนไขด้านบนเนาะ เพราะว่า 2 ทางซ้ายแปลว่ามีค่าใกล้ 2 แต่น้อยกว่า 2 นะครับ เราก็จะต้องใช้เงื่อนไขบนนะครับ f(x) ของเราก็จะเท่ากับ2ลบ 2x นะครับ ซึ่งลิมิตข้อนี้เราสามารถแทนค่า x ด้วย 2 ตรงๆได้เลย เพราะว่าตัวหารไม่ได้เป็น 0 อยู่แล้วนะครับ ก็จะได้ลิมิตออกมาเป็นลบ 4 นั่นเอง ลำดับต่อมาเรามาดูลิมิตทางขวาของ 2 กันบ้างของ f(x) นะครับ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x ลู่เข้าหา 2 ทางขวา เมื่อเราพิจารณาการลู่เข้าหรือการเข้าใกล้ของฟังก์ชันเรานะครับ เมื่อ x มันใกล้เลข 2 จากทางฝั่งบวกนะครับ ฟังก์ชันเราก็จะต้องพิจารณาเงื่อนไขที่มีค่ามากกว่า 2 เนาะ การที่ x ใกล้ 2 นะครับ จากทางบวกนะครับ เราจะใช้สมการล่างนะครับ x มากกว่า 2 เนาะ และใกล้ 2 f(x) เราก็เลยเปลี่ยนเป็นx กำลัง 2 ลบ 4x แล้วก็บวก 1 นะครับ จากตรงนี้เราแทนค่า x ด้วยเลข 2 ปกตินะครับ แทนได้เลยเพราะตัวหารไม่เป็น 0 อยู่แล้ว ก็จะได้ลิมิตออกมาเป็น4ลบ8บวก1นะครับ 2กำลัง 2 ได้ 4 ลบด้วย 4 คูณ 2 เนาะ ก็เป็นลบ8ได้เป็นลบ3ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับนักเรียนจะเห็นว่าลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวาข้อนี้ก็ไม่เท่ากันนะครับ จากลิมิตของ f(x) เมื่อ x ลู่เข้าหา 2 ทางซ้าย ไม่เท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x ลู่เข้าหา 2 ทางบวกนะครับ เราก็จะได้นะครับว่าลิมิตเมื่อ x ลู่เข้าหา 2 ของ f(x) นะครับ ก็จะไม่มีค่านะครับ ไม่มีค่านั่นเองครับ